สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับอันนี้สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับเป็นคลิปย่อห้านาทีจบครับอยากฟังแบบ full option เข้าไปที่ Channel โหราพญายักษ์เลือก playlist สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกได้เลยนะครับอาจารย์ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมครับถ้าอยากจะฟังคลิปมีคุณภาพคลิปดีๆอย่างนี้มาก่อนมาไวถูกต้องนะครับแนะนำให้กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ให้กับทางโหราพญายักษ์นิดนึงเพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับ channel ของอาจารย์ครับมาด้านจิตใจนะครับในช่วงแรกวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่ดาวใจนั้นโคจรอยู่ในภพวินาศก็ยังมีความเครียดแล้วก็มีความวิตกกังวลอยู่นะครับและไม่ควรตัดสินใจอะไรใหญ่ๆในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นพอวันที่สี่เป็นต้นไปจะทำอะไรก็ดูปลอดโปร่งโล่งสบายใจไปทั้งหมดเพราะดาวใจโคจรเป็นเกษตรแล้วก็นะครับได้เกณฑ์กับดาวราหูเพราะฉะนั้นนะครับใครที่นะครับติดชึ่งใช้ชีวิตแบบไร้สาระจะเริ่มมีพละกำลังมีกำลังใจแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีสาระเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวหรืออาจจะนะครับทำธุรกิจร่วมกับคู่ครองคนรักในช่วงนี้ด้วยนะครับและดาวศุกร์ที่อยู่ในภพสัจชะถือว่าเป็นศุกร์สามได้ประทุมเกณฑ์ทำให้ตัวคนลัคนาราศีพิจิกนั้นตั้งตัวได้ไวตั้งตัวได้ง่ายและนะครับไปไหนมาไหนมีคนรักมีคนเมตตาครับแถมมีดาวอาทิตย์นะครับโคจรทับตัวด้วยเพราะฉะนั้นก็จะคิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเองแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านการเงินการทองนะครับดาวพฤหัสนั้นโคจรได้ประทุมเกณฑ์เป็นช่วงที่หาเงินง่ายครับได้เงินไม่ยากแต่ด้วยความที่เสวยตรียางเสาและนะครับเสวยเทสาตรีเลิกบ่งบอกเลยครับเงินที่ได้มาจะเป็นเงินร้อนครับได้มาหมดไปไม่เหลือเก็บครับแถมนะครับของที่ซื้อมาในช่วงนี้จะได้ของมีตำหนิหรือของไม่ตรงปกเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลงทุนทำอะไรแนะนำให้รอไปก่อนครับแต่เรื่องเงินทองทองนั้นอาจารย์มองว่าไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมาแน่นอนครับต่อมา ดูเรื่องสุขภาพกันนะครับในช่วงแรกวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่ดาวมรณะนั้นโคจรทับตัวเพราะฉะนั้นให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการงานปากฟันการกลืนอาหารและอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับแต่พอเลยวันที่สี่ไปดาวมรณะให้คุณครับโคจรอยู่ในภพการเงินและได้ตำแหน่งประทำให้ท่านมีเกณฑ์จะได้รับมรดกขายของเก่าของมือสองได้ราคาในช่วงนี้แต่ถ้าใครที่มีการค้าหรือธุรกิจอยู่แนะนำให้มีการลดแลกแจกแถมนะครับจะทำให้ซื้อง่ายขายคล่องเป็นพิเศษแต่ถ้าท่านจะซื้อของเข้าหรือขายของออกนะครับดูแล้วการต่อรองจะเริ่มดีแล้วมีประสิทธิภาพหลังจากวันที่ สิ สี่ ธันวาคมไปแล้วครับดาวพุธจะเสวยมหัทโนฤกษ์ก็ถือว่าช่วงนี้ดาวพุธให้คุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองส่วนด้านสุขภาพดูแล้วนะครับระวังแค่ช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่เท่านั้นเองส่วนวันที่สี่จนถึงวันที่สิบสามให้ระวังเกี่ยวกับน้ำร้อนของร้อนแล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรครับส่วนด้านการงานครับดาวอาทิตย์นั้นโคจรทับลัคนานะครับและได้เกณฑ์กับดาวราหูเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สมัครงานด้วยตัวเองแล้วไม่ได้แนะนำให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้เขาฝากงานให้นะครับจะเป็นงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์การสอนการศึกษาหรือนะครับทำเกี่ยวกับครอบครัวเป็นกงสีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วใครที่ตกงานอยู่นะครับหลังจากนี้ไปมีเกณฑ์ได้งานอย่างแน่นอนแต่ถามว่าย้ายงานดีไหมอาจารย์ยังไม่แนะนำครับเพราะดาวการเงินยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับย้ายไปแล้วผลตอบแทนอาจจะไม่ได้หรือนะครับได้มาในช่วงแรกๆแล้วหลังๆโดนขอลดเงินเดือนอะไรลักษณะนั้นก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วยส่วน ด้านความรักครับในช่วงที่ดีที่สุดนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้านั้นมีแค่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลยไปกว่านั้นจนถึงสิ้นเดือนธันวาบอกล่วงหน้าให้เลยครับไม่ดีครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมีแฟนอยากมีคนรักแนะนำเป็นช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเท่านั้นนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามนะครับจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถดีแต่อาจจะยียวนกวนประสาทสักหน่อยอาจจะเจอจากการติดต่อพูดคุยหรือเป็นที่ปรึกษาก่อนอย่าพึ่งนะครับลุกเล้ารีบเป็นแฟนนะครับเป็นคนที่ฉลาดทันคนเพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วจีบยากนะครับแล้วก็จะมีเข้ามาให้ท่านเลือกทีละสองคนครับแต่หลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่สามจนถึงวันที่สิบเอ็ดนั้นเสวยโจโลเลิกเหมือนกันครับได้วรโคตมะณวางเหมือนกันนะครับจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะครับและเป็นคนค่อนข้างบ้างานการเงินดีครับมีรายได้หลายทางแล้วก็ดูตามนี้นะครับจะไม่จีบยากเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากสักหน่อยแต่ดูแล้วนะครับฐานะทางการเงินดีบ้างานเก่งเรื่องการงานก็หยวนๆไปแล้วกันแต่ถ้าเลยจากวันที่สิบเอ็ดธันวาคมไปแล้วอาจารย์ยักษ์ไม่แนะนำครับเสวยตรียางเสาโจโลโลกเต็ม steam ครับจะได้คนที่เป็น playboy playgirl ครับเล่นยาบ้าการพนันชอบด้าน dark นะครับหรือนะครับไปทำธุรกิจสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้ว่าการเงินดีแต่นะครับจิตใจไม่ค่อยดีคบไปแล้วกลัวว่าจะทำให้ท่านเสียใจในภายหลังนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกครับยังไงชอบฝากกดไลค์นะครับถ้าใช่กดคอมเมนต์เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับ channel โหราพญายักษ์สักนิดหนึ่งครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ